สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็จะนำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลัง หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขเด่นนะครับซึ่งเป็นเลขสูตรที่คำนวณแล้วประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล หวยฮานอยทั้งสามฮานอยจะได้มี เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสองคือเดือนกุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษซึ่งทำการออกในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เลขท้ายสามตัวบนออก ศูนย์ สอง แปด สองตัวบน สอง แปด เลขท้ายสองตัวล่าง เก้า เจ็ด นะครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับซึ่งทำการออกในเวลาในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออก สอง สาม สี่ สองตัวบน สาม สี่ เลขท้ายสองตัวล่าง สอง ศูนย์ ครับและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ครับซึ่งทำการออกในเวลาใน เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เลขท้ายสามตัวบนออก สี่ หก ศูนย์ สองตัวบน หก ศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง สอง ศูนย์ ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสอง กุมภาพันธ์ครับ มาดูเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย สามตัวบนของหวยฮานอยพิเศษครับซึ่งออก ศูนย์ สอง แปด ครับมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับมาดูเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลักร้อยผมได้นำเลขศูนย์นะครับ คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ ไว้แล้วครับสี่ตัวครับสี่ตัวที่ผมคำนวณได้ก็มีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้า หลักสิบครับหลักสิบผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้า และหลักหน่วยครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวก็มีสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับนี่คือเลขเด่นครับที่คำนวณได้ครับหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ มาดูการจับคู่นะครับในชุดสองตัวบนครับ ชุดสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษผมนำหลักสิบสี่ตัวที่คำนวณได้ครับสาม สี่ แปด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวคำนวณได้ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างสองตัวบนดังนี้ครับสามวางสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวได้สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า ห้า จะได้เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ครับทั้งหมดนะครับในชุดสองตัวบนของหวยฮานอยพิเศษครับ สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆของหวยฮานอยพิเศษสิบหกชุดนะครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุดสรุปเด่นครับผมจะสรุปเด่นในชุด สองตัวบนครับจากทั้งหมดสิบหกชุดครับผมจะตัดสรุปให้สมาชิกดูเพื่อหาชุดเด่นที่สุดครับ มาดูที่หลักสิบนะครับหลักสิบตามสูตรที่ผมคำนวณไว้สี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าผมดึงเด่นสองตัวครับ ผมดึงเลขสามนะครับดึงเลขสามและดึงเลขแปดครับดึงสามและแปด สองตัวครับวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยคำนวณสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ดึงสองตัวครับดึงเลขสองครับ ดึงเลขสองและดึงเลขห้าวางที่หลักหน่วยครับฉะนั้นชุดเด่นครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวสามและแปดจับคู่หลักหน่วยเด่นสองตัวสองและห้าครับจะได้ชุดสรุปเด่นสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสาม สอง สาม ห้า แปด สอง แปด ห้า สี่ชุดครับสาม สอง สาม ห้า แปด สอง แปด ห้า สี่ชุด ในสี่ชุดนี้ครับเป็นชุดสรุปตัดมาจากสิบหกชุดนะครับชุดเต็มเต็มสิบหกชุดจะเหลือชุดเด่นสี่ชุดมาลุ้นครับ สี่ชุดนี้จะมาตามสูตรที่ผมสรุปเด่นหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นนะครับในชุดสองตัวบนของหวยฮานอยพิเศษก็นำมาเทียบกันจนจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็ได้นำหลักร้อยครับดูที่ตำแหน่งหลักร้อยกันนะครับหลักร้อยนะครับตามสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้าวางหลักร้อยครับ ในชุดสามตัวบนผมจะนำสี่และเก้าวางหลักร้อยมาจับคู่ไว้ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับ สาม สอง สาม ห้า แปด สอง แปด ห้าครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับชุดสามตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไหมครับสี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวสี่ชุดเด่นสี่ สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ แปด สอง สี่ แปด ห้า เก้าวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองสี่ชุดเก้า สาม สอง เก้า สาม ห้า เก้า แปด สอง เก้า แปด ห้ารวมทั้งหมดนะครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยพิเศษแปดชุดด้วยกันครับนี่คือชุดตรงๆของหวยฮานอยพิเศษครับแปดชุดครับในทั้งหมดแปดชุดนี้ครับชุดสรุปเด่นนะครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองสมาชิกดูครับแปดชุดสามตัวบนของหวยฮานอยชุดเด่นที่สุดผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นที่สี่แปดสองครับ เน้นไปที่สี่แปดสองนะครับรองไปที่เก้าสามห้าครับรองเก้าสามห้าเน้นสี่แปดสองรองเก้าสามห้าครับและในชุดสองตัวบนสี่ชุดเด่นครับสี่ชุดเด่นก็มีนะครับสี่ชุดเด่นสาม สอง สาม ห้า แปด สอง แปด ห้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่แปดสองครับเน้นไปที่แปดสองครับรองไปที่สามห้าครับเน้นแปดสองรองสามห้านี่คือชุดสรุปนะครับเน้นรองครับสองตัวบนและสามตัวบนของหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมสรุปเด่นเน้นไปที่ฮานอยพิเศษครับรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาลุ้นครับจะมาที่ฮานอยพิเศษหรือไม่หรือจะในชุดสรุปเด่นจะไปอยู่ที่ฮานอยปกติหรือ วี ไอ พี ก็ต้องมาลุ้นครับนี่คือข้อมูลในชุดสองตัวบนและสามตัวบนครับมาดูชุดเด่นสองตัวล่างต่อครับ ชุดเด่นสองตัวล่างของหวยฮานอยพิเศษครับ งวดล่าสุดครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์ออกเก้าเจ็ดครับล่าสุดออกเก้าเจ็ดครับมาดูเลขเด่นนะครับหลักสิบหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดนะครับซึ่งออกเก้าเจ็ดมาเป็นแนวทางการคำนวณครับโดยที่หลักสิบครับหลักสิบผมได้นำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์หลักหน่วยครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้ได้สี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้านี่คือเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยเลขไทยสองตัวล่างของหวยฮานอยครับ ในหลักสิบสี่ตัวนะครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ผมดึงเด่นสองตัวครับดึงเลขแปดครับและดึงเลขศูนย์วางเด่นที่หลักสิบครับหลักหน่วยสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าดึงเด่นสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวสู่แปดและศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสองตัว หนึ่งและเก้าครับจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีแปดหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่ชุดครับแปดหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดผมสรุปเน้นเด่นไปที่แปดหนึ่งครับเน้นที่แปดหนึ่งครับรองไปที่ศูนย์เก้าครับเน้นแปดหนึ่งรองศูนย์เก้านี่คือชุดสรุปเด่นเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมสรุปเน้นไปที่ฮานอยพิเศษรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูการสรุปนะครับผมจะสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ในสมาชิกดูครับ ในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมคำนวณได้จับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดครับ สาม สอง สาม ห้า แปด สอง แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนสองตัวล่างมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่แนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมสรุปเด่นเน้นไปที่ฮานอยพิเศษรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงครับในชุดฟันธงสามตัวบนครับสามตัวบนผมสรุปเด่นเน้นไปที่สี่ แปด สองครับสองตัวบนในชุดฟันธงแปด สองครับสองตัวล่างชุดฟันธงแปด หนึ่งครับนี่คือชุดสรุปฟันธงครับและชุดรองกันไว้ครับรองกันไว้ก็คือสามตัวบนรองไปที่สาม เก้า สาม ห้าครับสองตัวบนรองสาม ห้า สองตัวล่างรองศูนย์ เก้าครับนี่คือชุดสรุปฟันธงสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับมาดูที่เลขรูดนะครับเลขรูดบนล่างครับเลขวิ่งลอยรูดบนล่างครับเด่นบนนะครับเน้นเลขแปดเด่นล่างเน้นเลขแปดเช่นเดียวครับแปดบนแปดล่างเช่นเดียวครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยพิเศษในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกสูตรหวยบนดินได้ติดตามเพื่อหาข้อมูลเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ